สวัสดีครับ สวัสดีจากงาน HomePro Super Expo นะครับ HomePro เป็น number one นะครับ อันดับหนึ่งของ Home Improvement วันนี้เราจะมาดูว่า HomePro Super Expo งานนี้ลดใหญ่ ลดแหลกเซอร์ไพรส์ลดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีอะไรบ้างตามผมมาครับ มาดูอันนี้ อันนี้น่าสนใจ อันนี้น่าสนใจ Home Solar นะครับ เออ ปกติคิดว่า HomePro จะขายอ่าอุปกรณ์ตกแต่งบ้าน แต่เนี้ยมีโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์นะทุกคน โซลาร์เซลล์ ซึ่งดูฮะ มีหลายเฟส เมื่อกี้ดูแล้วว่ามีขนาดไซส์ S M L X L อันเนี้ยขึ้นอยู่กับเฟสไฟที่บ้านของคุณนะฮะ ช่วงนี้หน้าร้อน ถ้าเปิดแอร์เยอะๆ อยู่กลางวันก็เหมาะนะฮะ จะใช้โซล่าเพื่อประหยัดค่าไฟของที่บ้านนะครับผม อันนี้น่าสนใจมากเลย เฮ้ย อันนี้ก็คุ้มแรงจริงๆ ก็มีกับโอส่วนลด ห้าพัน แล้วก็ลดเพิ่มอีก แปดพันแปดร้อย เก่าแลกใหม่ลด ห้าพัน แล้วก็รวมกันนี่รวม หมื่นสาม หมื่นสี่ เลยนะ แล้วก็ยังผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้อีก เฮ้ย ตัวนี้ก็น่าสนใจทุกคน เขาเขียนว่า first retailer รายแรกที่ร่วมผลิตกับเครื่องใช้ไฟฟ้ากับผู้ผลิตเลยนะ HomePro เป็น retailer รายแรกของโลกที่รักโลก แล้วก็มันเป็นเทรนด์ใหม่นะทุกคน แล้วก็สามารถทำให้แบบโลกอ่ะดูดีสะอาดขึ้น แลกเก่าเพื่อโลกใหม่ของ HomePro เขาเข้าคอนเซ็ปต์เขาจริง
สำนักงานเครื่องใช้หรือว่าเป็นส่วนของที่ห้องทำงาน work from home ก็มีนะฮะ อันนี้ก็แอบแปลกใจโฮมโปรเหมือนกันแต่ว่าโฮมโปรเขาครบทุกอย่างจริง โฮมโปรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องนั่งเล่นนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้า outdoor หรือแม้แต่หลังคาที่เราไปดูมา solar roof ยังมีในส่วนของส่งด้วยนะครับผมมาทีเดียวคุ้มเลย
สอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นดีลแรงส์เพิ่มเติมณจุดขายหรือ call center หนึ่งสองแปดสี่ เรื่องบ้าน HomePro คือคำตอบ